อ่ะยังไม่ได้ติดเลยนะของใครเนี่ย
ผู้โชคดีนะคะ ถูกสามงวดอ่าถูกสามตัวนะคะ มาจุดธูปนะคะ ขอที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี จากทางไหนเนาะค่ะนี่เนาะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์มาด้วยกันหนึ่งคันรถตู้เลยเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย
ค่ะ มีของฝากด้วยนะคะ วันนี้ขนม
<laughs>
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกเนาะ
มีมีหนมแล้วมีส้มแผ่น
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชื่ออะไรเนาะค่ะนี่เนาะ
ชื่อชื่อพี่น้อย
พี่น้อย เออพี่น้อย จากอ่านครสวรรค์นะคะ อ่า เมื่อกี้ก็บอกว่าถูกสามตัวตรงจะมา ได้ได้สามตัวตรงเลยใช่ไหมคะอ๋อสามตัวตรงเลย
จ้ะ
งวดไหนเนาะคะ
เนี่ยศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย
ศูนย์หนึ่งเก้าสามตัวตรงหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทได้หลายเนาะ
พี่มารอนานไหมเนี่ย
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้โห
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเนาะค่ะเนาะ
จะเช่าของกันที่โน่นไม่ทันได้เช่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นว่าวไปพี่พี่มณีไป
ของอะไรคะ จ้าเดี๋ยวไปขึ้นเบ้าด้วยกันเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวเอาของเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
สั่งว่าวเขาไว้เจ็ดพันเอาอย่างชีวรนะ
อ๋อ
ตัวตัวจริงนิดเดียว
จ้า ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็ในในลูกอย่างก็ตัว
ในรูปเหมือนอ้วนใช่ไหมคะเออตัวเล็กๆเองค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะเดี๋ยวเอาของเก็บไว้ก่อนเด้อนะคะเนาะนี่รถตู้นะคะแอดมินีก็มารอนะคะ
นะ จ้าจ้า
มา
ไม่น้อยเลยห้าร้อยคูณห้าร้อยอ่ะ
ค่ะ โอ้อันนี้ได้โต๊ด
ได้ตรง
อ๋อได้ตรง
ร้อยคูณร้อย
ศูนย์หนึ่งเก้าเนาะออกศูนย์หนึ่งเก้าโอ้ฝันเห็นหลวง
อืม
มากินเหมือนกัน
ปู่
ฝันว่าไปทำโรงทานอีก
ค่ะ
ไปบอกให้บอกมัน
ฝันเห็นหลวงปู่ด้วยหลวงปู่จ่อยด้วย
ฝันว่าไปทำโรงทานอย่างที่ไปทำนั่นเนี่ยก็นึกว่าเขาต้องย้ำแล้วว่า
อืม
อยู่ไหนเอาเอาเชิญไว้บนให้มันนั้น
อืม ดีเนาะตีเป็น
นั่งอยู่เออหกกระดกเป็นเก้าเปล่าวะเขาว่างี้ก็จิ้มลงไปอีกหาง
ค่ะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
เอ็มร้อยไปเปิด
ไปไหว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ขอพรขอโชคขอลาภ
ก็บอกหลวงปู่ไว้ว่า ถ้าถูกร้อยคูณร้อยจะมานะรุ่นนั้นถูกสี่หนึ่งหนึ่งแค่หกสิบ
อืมสามตัวเหมือนกันอืม
แล้วถูกสองตัวสองร้อยไม่พอมา
ค่ะ <laughs>
เป็นหนี้เขาเยอะ
นี่ได้เยอะหน่อยเนาะจ้าได้เยอะหน่อยเลยมานะคะเหมารถตู้มาเลยนะคะ
เหมามานู่น
ค่ะเลขทูปเลยขอดูหน่อยค่ะแป๊บนึง
ฮะ
ตัวเลขตัวนี้แหละค่ะสองหนึ่งอะไรนะศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดก็สองหนึ่งสอง
กับสองหนึ่งสองอ่ารอเลขทูป
ฝาเอ็มร้อย
เลขทูบเรายังไม่ได้ดู
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูนะ
ค่ะมาดูเลขทูปเด้อนะคะที่อ่าพี่น้อยนะคะจุดเสี่ยงนะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะอ่างวดที่ผ่านมาก็ได้สามตัวตรงๆนะคะศูนย์หนึ่งเก้านะคะแล้วก็มาจุดขอในวันนี้อีกนะคะนี่มีโอกาสได้มานะคะห้าสามสองนะคะขอให้มาทั้งสามตัวเด้อค่ะปู่เนาะนะคะปู่ ห้าสามสองนะคะ เลขธูปจากผู้โชคดีจุดนะคะ ห้าสามสองค่ะให้พี่ทัศน์เป็นคนเขียนลงว่าวเลยนะคะ เลขธูปจากพี่น้อยนะคะ เอฟ ซี โชคดีนะคะ งวดเมื่อกี้ก็ตรงๆเลยนะคะ สามตัว จุดขอก็ได้ห้าสามสองนะคะ
วันที่สิบเอ็ดป่ะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดแต่ไปออกงวดวันที่สิบหกพฤษภาหกหกเดี๋ยว เอฟ ซี ถามพี่ทัศน์ว่าวันที่เท่าไหร่ สิบหกอืมน้ำสิบหกนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะ อ่าสิบหกพฤษภาหกหกนะคะ เขียนตัวเล็กๆในในกรอบนะคะ สี่เหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวจะก็จะมีการขึ้นว่าวด้วยเนาะสองตรงๆเลยใช่ไหมคะงวดนี้
ไม่รู้นะตัดสองตัวด้วยนะบอกงั้น
ตรงแล้ว
ค่ะตัด
ให้ตัดสองตัว
เขาจะเหมาอะไรนะ
อ๋อ
ให้ตัดสองตัวหน้าหน้าหลังด้วย
อ๋อหน้าหลังด้วยเนาะ
โอเคโอเค
อ๋อถ้าสามตัวอ่ารางวัลที่หนึ่งอ๋อ
โอ้ นะเร็วนี่มาจับหัว
อ่า
รูปมังหน้านี่
นี่ก็จะแห่จะแห่ว่าวนะคะ
มาเร็วเดี๋ยวมา
ไปขึ้นที่ต้นจบกของหลวงปู่สวงนะคะ
มานี่มานี่มันตินี่ เออมา มากันที่นี่เร็วไป
อืม มาวันนี้ขอให้ได้โชคกันทุกคนทุกคนไปทางโน้นจ้า
ไปไหนอะหัวไปไหนอะ หันหัวไปงอก
จ้าไปทางโน้นจ้าหัวไปก่อนจ้าหัวไปก่อน สาธุสาธุค่ะปู่โอ้ขนลุกเลยนะคะแห่ว่าวมาแล้วนะคะเออนะคะ
ลำลำจะช้าลำเอ้ยตีเจ๊ตีแล้วก็ให้ลำเลยเจ๊
เอาได้ลำเต็มกันตึ้ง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 
โอ้
<laughs>
ทีก่อนนะตั้งเวลาด้วย
จ้าถ่ายแล้วจัน
มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะถ่ายรูปก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะทายทายเขาให้ทายก่อน
เลขขึ้นว่าวเด้อนะคะห้าสามสองนะคะท่านผู้ชม
ตัวสั้น
นะคะ
ไอ้ต้องเจ้าเจ้านี่
เออถ่ายรูปก่อนครับ
ห้าสามสอง
สามสองมาหกสองสามแปด
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เอาดิ
โหขึ้นทีนี้
เอาโหขึ้น
ดึงได้แล้วนะ
เอาดิเอาโห
นี่ดึงนี้ดึงนี้
ถือโหดิ โอ้
สาธุสาธุค่ะปู่โอ้
ไม่ ขึ้น
มันมันติดตรงนี้ มันติดตรงนี้ลุง
ตัวโน้นดึงตัวโน้นงั้นหัวไม่ขึ้นดึงตัวโน้น
ดึงกันไหน อ้าว
นี่มันมัน
อ้าว
นี่มันขึ้นหัว
ครับตัวนั้นมันจะขึ้นหัว
เออ ปล่อยโน้นแล้วก็เดี๋ยว
มาดึงอย่างนี้ครับ นี่
อ๋อดึงผิดทางวะ เจียเจียเจียดีดีดีนะคะ ขึ้นว่าวันนี้เด้อนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ผู้โชคดีนะคะ วันนี้นะคะ ผู้โชคดีได้โชคนะคะสามตัวตรงนะคะเหมารถตู้มาเลยนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ มาจุดขอโชคขอลาภต่องวดนะคะ
โตขึ้นให้สะดวก
แล้วก็ขึ้นว่าวด้วย
ดึงไปเรื่อย
จุดต่องวดได้ห้าสามสองนะคะ คุณโอ้
ๆ
โอ้ขึ้นสวยมากเลยเนาะไม่มีอะไรติดขัดเลย
ไม่ติดขัดเลยเนาะ
จ้าไปอย่างสวยงาม
ลื่น
จัง
สวยงาม
อ่าเดี๋ยวหันไม่ดูอีกทีหัน
หันมาให้ดูอีก
เออปลอดโปร่งโล่งสบาย
ถึงแล้ว อ๋อถึงแล้วเนาะ
ที่เท่าไหร่จ๊ะ
พี่ทัศน์
ห้าสิบสองครับ
อ้า
อ้าวตัวเดียวกันเขาเลขทูบเลย
ย บอกแล้วโกงกันเลย ตัดเล่น
เนาะ
ศูนย์ห้า
นะ
ค่ะพี่บอกว่าตัดหน้าตัดหลังด้วยเนาะ
สอง
ศูนย์ห้าสอง
อ่ะ อันนี้ดูเวลาเลยศูนย์ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
อันนะ
ครับ
ตัวเดียวกับเลขทูบพี่ทัศน์
ครับ
อันนี้คือจับเวลาขึ้นเบ้าเนาะ
stop ไปแล้ว
ค่ะ
เปาะสไลด์
<laughs>
ตัดเล่นด้วย
ตัดเล่นด้วย
ถ้าไม่ผิดก็ถูก
อ่ะใช่ใช่
<laughs> มีสองอย่าง
มี
ในมือ
เอาห้าสามสองให้กูชุด
เอาบูชา บูชารูปหลวงปู่ไปเนาะ
เนี่ยแปดเก้า
เออ
ค่ะแปดเก้าอ๋อ
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้กูนะ
ก็ก็ดูดูดูข้างหลังด้วย
ตรงมือ
เลขข้างหลัง
เออ
ถ้าถ้าเป็นมือมือก็ให้แล้วเนาะ
ครับข้างหลังซื้อไปแล้ว
ถ้าสามตัวน่ะ ห้าแปดเก้า
ข้างหลังสามสองแปด
สามสองแปด เห็นหลวงปู่ นอนยังไงนะคะ นอนตะแคง
นอนตะแคงแล้วแล้วหลวงพ่อบอกนู่นเลยไปเลยนะโอ้โหเห็นน้ำตาไหลร้องไห้
อืม อยู่ที่ไหนนะคะ
อะไร
หลวงปู่
นครธม
นครธม
เขาบอกมึงไปหาหลวงปู่เลยไปแล้วจะถึงแล้วแค่จะขึ้นแค่จะขึ้นแค่คันคลองอ่ะ
กัมพูชา อืม
มันมันมีคลองแต่โอ้โหกูจะไปไงอยู่ๆมีมีทางให้เดินเลย
อืม
พอไปแล้วช้างมันอยู่บนบนคันน่ะ
ค่ะ
ส่วนนั้นค่ะ
แล้วก็ตัว สิงโตนะตัวอะไรวะพี่น้อยที่จะชี้แกดูว่าตัวนี้เนี่ย
ศูนย์สองฮะ เหมือนเหมือนสิงโตที่ตั้งคู่ก็พญานาค
ตรงหน้าวัดอ่ะ
ที่นครธม
ไปแล้วนะว่าจะถึงหลวงปู่หลวงปู่เขานอนอยู่อีกฝั่งเขายิ้มเขาหัวเราะโหตาเขาสวยตาเขา
อืม
นี่นะต้น
หวานเจี๊ยบ
ตาหลวงปู่
แล้วเขาก็ขำเขานอนอย่างเงี้ยนอนตะแคง
อืม
บอกจะถึงไม่ถึงแล้วมีคนมาเรียกอีจันอีจัน
อ๋อ มาเรียกก่อน มีคนมาเรียกก่อน เลยตื่นเลย
โอ้โห
อืม
ลุกแบบฮ่าวิ่งออกมาเลยแต่ไม่มีคน
จ้ะ แต่ไม่มีคน
เขาบอกถ้ามึงไปมึงตายบอกถ้าตายเจอหลวงปู่กูกูยอม
โอ้
แนข้างล่างนะนะ
<laughs>
บอกเงี้ย
ชาวงประดิษฐ์
เออ ฝันดี ฝัน
หกศูนย์สอง
งวดนี้บ่คะ หรือว่าฝันนานแล้วบ่
โอ้ย ตั้งสามครั้งแล้วถึงหลวงปู่เนี่ย
เออ ฝัน สาม ครั้งติด ๆ กัน อืม เดี๋ยวได้มีโอกาสได้ไปหนูว่า
สา
<chuckles>
ธุ
ทำพาสปอร์ต <chuckles>
โอ้โห
จ้ะ ถ้าข้ามแดนต้อง ต้องทำพาสปอร์ต
พี่ก็ไว้พี่มันไปมาแล้ว
หนูไปมาแล้วค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่มณีไปด้วย
<laughs>
เขายกที่หนีเลย
ยกขาหนี
ร้อง
อือ
ร้องไห้ร้องแบบลูกคิดถึงหนูคิดถึงพูดอยู่แค่คำเดียวเขาลุกขึ้นมาได้เขาเป่าหัวพูดโหลมเย็นพี่คนนี้
อ๋อ
ลมเย็นไปทั้งตัว
จ้ะ
ชื่นใจ
ค่ะ
จันเนสชื่ออะไร
ฝันดีมากเลยค่ะ ฝันเกี่ยวกับปู่
แล้วเขาก็
อภิสิทธิ์วงประดิษฐ์
คอเขาไม่พูดสักคำนะเขาอย่างเงี้ยตรงกระเดือกเขา
อืม ได้ยินเลยใช่ไหมคะ?
ได้ยิน
อืม
อย่างเงี้ย
อือ <chuckles>
มีฝันครั้งที่สามเนี่ยแย่สุดเนี่ย
ฝันที่ สาม ฝันว่ายังไงคะ?
ฝันว่าเขาไหว้กันเขาไหว้กันก็เราเห็นเป็นหลวงปู่เราก็ไปไหว้ต่อหลังก็ปั๊มเขาผ้าเนี่ยคลุม
ใคร
พออีกไม่กี่วันนะเป็นโควิดจะตายให้ได้นะแล้วก็
นางแล้วสาวสามแล้ว
ที่
ประสาทจำอะไรไม่ค่อยได้
นางสาว
อืม
สุภัตตาไงโอ้พัทราพร
จำอะไรไม่ค่อยได้ตอนเนี้ย
เหรอ
อืม
ดีนะหนูว่าที่ฝันก่อนนั้นที่ว่าหลวงปู่เป่าหัวให้ ปู่รู้แหละ เป่ากันไว้ก่อน
แล้วเขา แล้วเขาก็คลุมผ้าให้ทีหลังเนี่ย
อืม
ยังบอกหูฝันนี้ต่อไปเนี่ยกูจะหายเจ็บหายป่วยที่แท้เป็นโควิดกับตาย
<chuckles>
นี่ตรงก็ได้
ไปไหว้พระมา
จ้ะ ที่ไหนเนาะคะ?
ไปไหว้ที่
ก็มีสองข้าง
สมุทรปราการที่ไปติดโควิด
อืม
ลูกเล็ก
แต่ฝันถึงหลวงปู่ก็ดีใจ
นั่นเหรอ
ค่ะ ถึงเราไม่เห็นเราก็ดีใจเนาะ
เด็กยัง
ดีใจ
หนูก็ฝันเห็นบ่อยเหมือนกัน
แต่พี่ก็บอกหวยก็แม่นเหมือนกันเนี่ย
จ้ะ ส่วนมากแล้วหนูจะมองเห็นตัวเลข
<laughs> นั่นน่ะ
แต่หนูไม่มีดวงที่จะซื้อได้
เหมือนกันเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
<chuckles> เห็นเยอะตรงนั้นตรงนี้คือเห็นแบบว่าเหมือนเขาให้เห็นน่ะ
ไม่เอาฝาปิด
แต่ว่าไม่มีอะไรที่จะให้ซื้อประมาณนี้
ฝันถึงก็อยากมาก็เราคนจนเนาะไม่อยาก
จ้ะ
เนี่ยทำผักชีเนี่ยจะเอาผักชีมาเดี๋ยวไหว้เสร็จจะให้พี่มณีไปสองกำ
อ๋อ ผักชี
บอกหลวงปู่ลูกขอนะ
แพงตอนนั้น
ใช่ไหมคะ?
ลูกขอนะขอให้ได้แสนสองอีแสนลูกจะใช้หนี้และอีสองหมื่นลูกจะเหมารถมาก็ได้เหมามาได้จริงๆอ่ะ
อืม จ้ะ
<laughs> ไม่ค่อยได้มา ค่อยได้มาปีปีที่แล้วอะ
ค่ะ มากี่ครั้งนะคะที่นี่
สองครั้งครั้งเนี้ย
สองครั้ง พี่
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แฟนก็มาก็ไอ้นี่ครั้งเนี้ย
อ๋อ
ก็ที่ขอว่าขอให้ได้บัญชีแสนสองเนี่ยได้
ค่ะ ก็เลยได้เลย
มันจะเอาฉันมาแต่นี่กำลังทำแผลเขาไม่ให้หยุด
อืม
ต้องทำทำเกือบเดือนเกือบปีอ่ะเก้าเดือนอ่ะ
จ้ะ ค่ะ